สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ มาอยู่กันที่นะคะ บ้านคุณอภิชาติค่ะ ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้มา service งานลูกค้าหน่อยค่ะ แต่ว่าทำเสร็จแล้วประมาณ สอง ปีแล้วนะคะสระนี้ น้ำยังใสสวยปิ๊งอยู่เลย กระเบื้องยังยังสวยอยู่เลยนะคะ สระนี้นะคะมีที่นั่งนะคะ มีที่เดินลงนะคะ แล้วก็มามีที่นั่งตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีที่นั่งมีหัวนวดจากุซชี่นะคะ แรงๆค่ะ โอ้โหดูสิคะน้ำสวยเลย เป็นสระน้ำล้นนะคะ โอ้โหฟังเสียงน้ำสิคะล้นเพราะมากเลยนะคะ แรงเลยค่ะ โอ้โห อยากได้ไหมคะ อยากมีสระแบบนี้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปพร้อมกับสระสวยๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ